สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนลพี่น้องร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ วันนี้พระมาไว <laughs> เตรียมไม่ทัน ลื่นในรูต่าง
រឿងថាមួយថ្ងៃសិនរកម៉ាញ់
ไปจะอันเตือนไว้เต้เมียน
ดูในนอ
ยายได้ แต่ผลไม้ไป
บ้านเจ้าบ้าน บ้านเจ้าเนาะ
ได้
โอ้
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
ไม่ทัน ใส่บาตรยามเช้านี้พี่น้อง <laughs> วันนี้ พระมาไวเพราะว่า เป็นวันหยุดน่าจะไม่ค่อยมีคนใส่นะฮะ ท่านก็เลยมาถึงเราไวกว่าเวลาปกติประมาณครึ่งชั่วโมงก็เกือบไม่ทัน ก็ดีได้เตรียมผลไม้ไว้นะฮะพร้อม จตุปัจจัยเพื่อท่านใช้ในการไปซื้อ พวกสบู่ยาสีฟันผงซักฟอกพี่น้องนะ ถ้าไม่มีปัจจัยช่วย การดำรงคงอยู่ในประจำวันชีวิตเศรษฐกิจทุกวันก็อยู่ลำบากนะฮะ ก็ได้ทำบุญอนุเคราะห์สงเคราะห์ไปช่วยกัน บำรุงช่วยกันทนุบำรุงรักษา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไว้ ก็จะได้ เป็นเครื่องมือจรรโลงใจประเทศชาติเราให้อยู่เย็นเป็นสุขกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้เต่าทอง ชาแนล ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ตาดีได้ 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 ตาดีได้